วันนี้ Love at First Bite พาเข้ามาสำรวจน้ำ ที่คลองมหาสวัสดิ์แล้วก็บริเวณรอบๆ บริเวณน้ำค่อนข้างสูง มีบางบ้าน น้ำเข้าไปท่วมถึงครึ่งบ้าน ชาว Love at First Bite วันนี้พามาสำรวจน้ำ เสือน้องปุ้มน้องซัน น้องออฟตามมาติดๆจากบ้านวันนี้ อ่ามีการยิงกัน
ไม่รู้อันนี้แบบเรือนัด
แถวนี้เป็น เรียบคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็เป็นบริเวณ ที่พระราชทาน แถวนี้เรามากันบ่อยแต่ว่า พอน้ำน้ำท่วมเนี่ยเราก็มาสำรวจดู แถบนี้น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับ เดิมตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ตอนนี้กลายเป็นทุ่งน้ำ ข้างหลังมีรถนะครับ บางแปลงก็มีการกั้นน้ำได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้น้ำขึ้นมาค่อนข้างสูงเหมือนกัน ในย่านคลองมหาสวัสดิ์นี่ มีการ ท่องเที่ยว มีจัดให้มีการท่องเที่ยวเกี่ยวกับทางด้าน บึง ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศมาเที่ยวกัน จะเห็นว่ามีบึงบัว แล้วก็ร่มรื่นสวยงามตลอดปีในย่านนี้ ในย่านนี้จะมีการปลูกกล้วยไม้ อันนี้เป็นฟาร์มกล้วยไม้ กำลังออกช่อออกดอกกันเต็มที่เลย วันนี้ชาว Love at First Bite มากันหลายท่าน มาเลียบ สำรวจน้ำ บริเวณย่านของ คลองมหาสวัสดิ์โดยรอบๆพื้นที่ย่านชุมชนย่านนี้